สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเนิร์ดนะคะ เมื่อวานคุณครูป่านได้สอนเด็กๆ เรื่องอะไรไปคะ ส่วนประกอบของไข่เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าส่วนประกอบของไข่มีอะไรบ้าง มีเปลือกไข่ มีเยื่อหุ้มไข่ มีไข่ขาว ไข่แดง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ และวันนี้ค่ะ คุณครูก็มาพร้อมกับไข่ไก่ เดี๋ยวคุณครูจะหยิบไข่ไก่ให้ดู นี่ค่ะเด็กๆ คุณครูมีไข่ไก่2ฟอง เด็กๆเห็นไหมคะ และเด็กๆดูนะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าไข่ไก่ทั้ง2ฟองนี้มีลักษณะเหมือนกันไหมคะเด็กๆ เหมือนกันไหมนะ แต่คุณครูเนิร์ดเนี่ยคิดว่ามันต่างกันค่ะ เอ๊ะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่ามันต่างกันยังไงใช่ไหมคะ เราจะต้องไปพิสูจน์กันค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปพิสูจน์กับคุณครูไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆนับ 1 ถึง 5 พร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราก็จะมาพิสูจน์กันค่ะว่าไข่ทั้งสองฟองนี้เนี่ยเหมือนกันหรือแตกต่างกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ มาเลยค่ะ เรามาดูไข่ฟองที่1กันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะตอกก่อนนะ ไข่ฟองที่1ตอกตรงนี้ดีกว่า ข้างๆโต๊ะ ปึ๊บ ว้าว เด็กๆดูสิคะ ลองสังเกตดูนะคะว่าไข่ฟองที่1เนี่ย เป็นยังไง ต่อไปเรามาตอกไข่ฟองที่2กันเลยค่ะ โอ๊ะ เราตอกแบบเขาไม่ได้ค่ะเด็กๆ ไข่เราตอกเหมือนไข่ฟองแรกไม่ได้นะคะ เราต้องใช้วิธีการปอกเปลือกค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะปอกเปลือกนะ ไหนดูซิว่า เหมือนกันยัง มันเหมือนกันไหมคะ มันแตกต่างหรือเปล่านะ มันต้องไม่เหมือนกันแน่ๆเลยดูสิ วิธีการ ตอกไข่ก็ไม่เหมือนกันแล้ว ฟองที่1ใช้ในการตอกใช่ไหมคะ ฟองที่2ใช้ในการ ปอกเปลือก ว้า นี่ เดี๋ยวคุณครูจะแกะให้หมดเลยละกัน ตึ๊บ อ้าวครูปอกไม่หมด ไหนดูสิ ว้าว เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเหมือนกันไหม พวกเขาเหมือนกันไหมคะ อ่ะ ตรงนี้ดีกว่าจะได้สวยๆ เหมือนไหมเอ่ย และเด็กๆสงสัยไหมคะว่า ทำไมไข่ทั้งสองฟองข้างนอกเนี่ยเหมือนกัน แต่ข้างในเนี่ยทำไมถึงไม่เหมือนกัน เด็กๆเริ่มสงสัยไหมคะ ถ้าเด็กๆสงสัยแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้ฟังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไข่ไก่ทั้งสองฟองมีลักษณะเหมือนกันไหมคะสรุป ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ และทำไมถึงไม่เหมือนกันนะ เด็กๆมาดูภาพแรกเลยค่ะ ภาพนี้ก็คือไข่ไก่ฟองแรกใช่ไหมคะ เมื่อคุณครูเนี่ยตอกไข่ออกมา ไข่มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เป็นน้ำเหลวๆใช่ไหมคะ ไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวมีสีเป็นสียังไงคะ สีใส ไข่แดงก็ออกจะเป็นสีส้มๆเข้มๆใช่ไหมคะ ค่ะ แบบนี้เนี่ย ไข่ที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าไข่ดิบค่ะ ไข่ดิบ เด็กๆคิดว่าไข่ดิบเนี่ยเรากินได้ไหมคะ เรารับประทานได้ไหมคะ จริงๆเนี่ยไข่ดิบรับประทานได้นะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่นิยมรับประทานกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อเราทานไข่ดิบเข้าไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยท้องเสีย ปวดท้องได้ค่ะเด็กๆ ซึ่งไม่เหมาะแก่การทานเด็ดขาดเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูฟองที่2กันค่ะ ในรูปนี้นะคะ ก็คือไข่ฟองที่2ที่คุณครูเนื้อเนี่ยปอกเปลือกออกมา เอ๊ะ เมื่อคุณครูปอกเปลือกออกมาแล้วเนี่ย ไข่มีลักษณะเป็นแบบไหนคะเด็กๆ มันดูแบบแข็งนิดๆ นุ่มๆ นิ่มๆ ใช่ไหมคะ แล้วไข่สีขาวอะค่ะ ไข่ขาวมีสีอะไรคะ สีขาว ไข่แดงก็จะมีสีเหลือง หรือถ้า บางฟองนะคะ เมื่อเราต้มไข่จนสุกเนี่ย ไข่ก็จะมีสีส้ม เข้มๆนิดๆ เป็นสีที่สุกแล้วนะคะ เราจะเรียกไข่ที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย เรียกว่าไข่สุก เช่นในคลิปนี้นะคะ คุณครูเนี่ยก็นำไข่ไก่ที่ยังดิบอยู่ค่ะ นำไปต้ม กับน้ำร้อนนะคะ จนไข่สุก สามารถรับประทานได้ค่ะ นำไปทำเป็นอาหารได้ไข่ต้ม เอาไปกินกับข้าวก็ได้นะคะเด็กๆ อร่อยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอิ่มท้องได้ด้วยค่ะ และวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปคะ ไข่สุก ไข่ดิบ ถูกต้องค่ะ และเด็กๆคิดว่านอกจากที่เรานำไข่ไปต้มให้สุกแล้วเนี่ย จะมีวิธีไหนอีกคะเด็กๆ ที่จะทำให้ไข่สุกได้อีก นอกจากต้มแล้วจะมีอะไรอีกนะ เด็กๆลองคิดหาคำตอบดูนะคะ และคุณครูจะมาเฉลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนึงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย